สวัสดีค่ะ FC พี่น้องป้องปายนะคะที่น่ารักทั้ง FC ใหม่ FC เก่านะคะเพื่อนๆจ๋า วันนี้พี่ใจก็จะพามาสรุป ฮานอย4นอยกันนะคะเพื่อน ก่อนไปสรุปเราก็มาฟังคำเตือนเหมือนทุกครั้งนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคค่ะสำหรับฮานอยวันนี้เนาะ ฮานอยประจำวันที่3นะคะเพื่อนๆจ๋า พี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่2 3 4แล้วก็3กับ8ตัวเดียวกันเนาะมาดูผลที่ออกนะคะเฉพาะกิจนะคะเพื่อนจ๋า เฉพาะกิจก็คือ70459นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็มาในตัว เด่นเฉพาะรอบนะคะ4แล้วก็40นะคะออกตัวกลับนะคะ ออกตัวกลับเนาะ ส่วน59นะคะ59พี่ใจไม่มีนะคะก็หลุดไปนะคะ แล้วก็รอบพิเศษค่ะ ฮานอยพิเศษนะคะ ผลที่ออก11547นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็มาใน1นะคะเด่นนะคะเด่นรอบนะคะถ้าใครวิ่งรูดก็ได้15เนาะ แล้วก็47นะคะ47ก็มาตรงๆเหมือนกันอันนี้ไม่กลับนะคะเข้า47เนาะ ต่อไปรอบปกตินะคะเพื่อนๆจ๋ารอบปกติก็ออก507นะคะ81นะคะเพื่อน สำหรับ เด่นเฉพาะรอบหลุดไปนะคะ07พี่ใจก็ไม่มีนะคะเพื่อนจ๋า ส่วน81นะคะเพื่อน81จะเป็นตัวนี้นะพี่ใจบอกทุกครั้งถ้าใครหยิบ สมมติใครหยิบไปชุดไหนก็ต้องเอาไปด้วยนะคะ ถ้าหยิบ3ก็ต้องเอา8ไปด้วยนะคะก็เข้าในชุดของ ตัว81เนาะ8131คือตัวเดียวกันนะคะเพื่อน เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าก็มาที่ VIP นะคะ VIP ก็ ออก31852นะคะเพื่อนๆจ๋า สำหรับ25พี่ใจก็ไม่มีเนาะ มีแต่ตัวเด่นนะคะเพื่อนๆจ๋า มีแต่ตัวเด่นเนาะ แต่ว่าพี่ใจเจาะไม่ถึงนะ5225นะคะเพื่อน ต้องไปกลับทุกครั้งนะคะ แล้วก็318นะคะ3ไปอยู่หลักร้อยเนาะ18มานะคะเพื่อนๆจ๋าก็มาในตัวที่81ตัวนี้นะ เนาะ ถ้าเกิดใครไปกลับนะคะไปกลับวิ่งรูดนอนหรือใครเลือก รอบนี้ก็จะได้อีกนะคะ1881นะคะเพื่อนๆนะคะส่วน52แล้วก็ หลุดไปมีแต่42เสียดายนะเพื่อนๆจ้ะไม่ได้มี5วันนี้พี่ใจไม่มี5เนาะก็โอเคก็หลุดนะคะเพื่อนๆจ้ะ ไปต่อของวันที่4กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดก็เข้าอยู่นะเพื่อนจ๋า สำหรับวันที่4นะคะพี่ใจให้เด่นอยู่ที่0 8 9นะ8กับ9ตัวเดียวกัน9กับ6ตัวเดียวกันนะวิ่งรูดได้ทุกรอบนะคะทุกนอยนะคะเพื่อน และส่วนตัวเจาะพี่ใจก็วางให้นะคะพี่ใจก็ วางตัวเจาะมาให้นะคะ แล้วก็พี่ใจจะพูดทุกครั้งนะถ้าเอา8ก็ต้องเอา3ไปด้วยนะคะถ้าเกิดเลือก30ก็ต้องเป็น80ด้วย นะคะเพื่อน ใจก็จะไม่ได้วางให้ทุกอันเนาะ โอ้ยเขียนอย่างนี้ไม่ถนัดเลย นะคะ6ก็เหมือนกันนะเพื่อนๆ6ก็ต้อง หยิบ9ก็ต้องหยิบ6ไปด้วยนะคะ อย่างสมมุติ90ก็ต้องเป็น60นะคะต้องไปกลับด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ สำหรับเฉพาะกิจนะคะวันนี้พี่แจ๊คให้เด่นเฉพาะรอบนะอันนี้เฉพาะรอบ สำหรับใครจะเลือกแต่ละรอบนะคะเพื่อนๆบางทีมันก็ไม่ได้ตรงเนาะก็ชอบรอบไหนก็จัดไปนะคะเพื่อน เฉพาะกิจก็ให้ที่0กับ9นะคะพิเศษ6กับ7นะคะจริงๆพี่ใจเขียน5แล้วแต่มาแก้เป็น7ยังไงก็ไม่รู้ก็ต้องเอา7ไปตามที่ไอ้นั่น นะคะปกติ1กับ0นะคะ VIP 1กับ5นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ ถ้าใครชอบก็ จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะเพื่อนจ๋า หรือเพื่อนๆที่จะมารับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานวัยรุ่นตัวเลข ไปด้วยกันนะคะว่า โอเคมันจะออกมาไหมสูตรคำนวณเลขสมการของพี่ใจมันจะเข้าอยู่ไหมนะคะเพื่อนจ๋า มีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนบางวันก็เข้าทุกรอบนะคะบางวันก็เข้าเป็นบางรอบเนาะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนจ๋า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ที่กำลังหัดเดินจับช่องน้อยๆนะคะเพื่อนจ๋า ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ